ในที่สุดรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็เอาไม่อยู่ค่ะ เป็นกรณีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ
ครับไม่ใช่น้ำท่วม
ไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมซึ่งล่าสุดท่านยงยุทธก็ตัดสินใจประกาศลาออกจากตำแหน่งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อย
ครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ
ให้มีผลในวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม
ครับ
แต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งยังรักษาเอาไว้สองตำแหน่งก็คือหัวหน้าพรรค
ครับกับสสใช่ครับ
กับสส ค่ะ คุณยงยุทธให้เหตุผลสั้นๆบอกว่า
ไม่อยากให้มีปัญหาทางกฎหมาย
ปัญหา ทางกฎหมายทีนี้
ครับ
ให้คุณตุลสถิตช่วยวิเคราะห์ซิว่าเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆที่ทำให้คุณยงยุทธต้องตัดสินใจลาออกทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายรัฐบาลพยายามที่จะอุ้มพยายามที่จะช่วยสารพัด
อืม ครับ ครับ ก็ทั้งคุณเฉลิมคุณนพดลนะครับ
ค่ะ
ทั้งโฆษกพรรคเองก็ออกมาพูด กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ยังบอกว่าไม่ต้องออกนะครับแต่ในวันนี้ก็เอาไม่อยู่จริงๆ
ค่ะ
อย่างที่คุณสมฤทัยว่า
ค่ะ ค่ะ
คือผมมองว่าคุณยงยุทธเนี่ยมันดูอันตรายเกินไปที่จะปล่อยให้ ดำรงตำแหน่งตำแหน่งอยู่เหมือนมันก็สายล่อฟ้าเสี่ยงมากนะฮะเพราะว่าเป็นตำแหน่งมหาดไทยก็ดีหรือ
เสี่ยง เสี่ยงมากๆรองนายกค่ะ
รองนายกก็ดีเนี่ยเป็นตำแหน่งที่จะต้องมีการตัดสินใจต้องมีผลงาน
ค่ะ
นะครับออกมาถ้าสมมุติว่ามีการตัดสินใจอะไรออกไปแล้ว
เกิดไปเซ็นอะไร
เกิดไปเซ็นอะไรเข้าเนี่ยมันจะมีผลไม่ใช่เฉพาะตัวคุณยงยุทธคนเดียว
ค่ะ
อาจจะมีผลถึงพรรคเพื่อไทยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นห่วงเรื่องนี้มากนะครับ
ค่ะคือยุทธศาสตร์สำคัญของเพื่อไทยเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือบอกว่าอะไรที่เป็นเรื่องเสี่ยงที่จะทำให้อาจจะต้องมีการไปตีความไปตัดสินหรือว่าเรื่องเข้าสู่กระบวนการเนี่ย
ครับ ครับ เขาบอกว่าพอแล้วนะฮะมีมีประสบการณ์มาแล้วจากการจะ
ตัดไปเลย ถูกยุบไปแล้วสองรอบ
ถูกถูกยุบพรรคไปแล้วสองสองรอบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเรื่องอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเรื่องพรบปลองดองก็ดีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ดีเนี่ย
ค่ะ ถอย
ทางพรรคเขาจะไม่ไม่ดึงดัน
ค่ะ
นะฮะจะถอยซึ่งก็น่าชื่นชมตรงนี้นะครับ
อืม
เรื่องคุณยงยุทธนี่เราก็ได้ข่าวว่าเนี่ยถึงขนาดนายกเองเป็นคนขอร้องว่าออกเถอะ
อืม
ถึงแม้ว่าคุณคุณยงยุทธหรือว่าคนใกล้ชิดเองก็ยังปฏิเสธอยู่ว่าไม่ใช่คุณยงยุทธตัดสินใจเอง
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็อันนี้เป็นการตัดสินใจที่น่าชื่นชมนะครับเพราะว่าถ้าคุณยงยุทธจะอยู่ต่อในตำแหน่งสองตำแหน่งสำคัญเนี่ยมันน่าจะมีปัญหามันไม่ใช่ปัญหาต่อการบริหารงานอย่างเดียวมันจะเป็นปัญหาการเมือง
อืม อนาคตเสี่ยง
อนาคตด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
อีกมุมหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้
ครับ
ก็คือเรื่องการปรับครม.
ปีกลองจะดังขึ้นแน่นอนนะครับหลังจากคุณยงยุทธลาออกวันนี้ปีกลองการปรับครม.จะดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เริ่มแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะคือตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งของคุณยงยุทธเนี่ยแหละ
ครับ
รองนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โอ้แคนดิเดตหลายคนมากครับก็มีทั้งคุณโภคิน
ใครจะมาแทน
นะครับคุณจตุรนต์ฉายแสงนะฮะ
คุณจตุรนต์นี่
ครับ
ดูเหมือนกับว่าน้ำหนักจะไปเทที่กระทรวงศึกษามากกว่าแต่ถ้าที่มหาดไทยเนี่ยมีคุณภูมิธรรม
อ๋อใช่ครับ มีชื่อคุณภูมิธรรมขึ้นมาครับ
มีคุณโภคิน มีคุณเสริมศักดิ์
มีชื่อคุณคุณคุณเพรียวพันธ์ก็มีแต่ว่าคุณคุณสมฤทัยเชื่อว่าจะเป็น
จะไปหนักทางเป็นรองนายกมากกว่าคุณเพรียวพันธ์ค่ะ
อ๋อครับ ครับ
แต่อันนี้ก็คือว่าคือเท่าที่เรามีการตรวจสอบข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยนายกพยายามที่จะยื้อ
อืม ครับ
การปรับครม.
ครับ
ยังไม่อยากปรับเพราะว่า
คือเราเชื่อกันว่านายกเนี่ยไม่อยากจะปรับครม.เพราะว่ามัน
กระเพื่อม
มันกระเพื่อมครับ
มันกระเพื่อมแน่ๆแล้ว
แต่ครั้งนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ก็คือตอนนี้มีการมองบอกว่ามีสองแผน
ครับ
อย่างแรกก็คือว่านายกอาจจะใช้วิธีรักษาการ คืออาจจะเป็นนายกเองรักษาการ ตำแหน่งมหาดไทยหรือว่าจะมอบหมายให้คนอื่นไปรักษาการ
มหาดไทย
เพื่อที่จะยังไม่ต้องปรับครม.อาจจะเอารอไว้ก่อนเพื่อจะรอให้เรื่องกรณีของคุณยงยุทธซึ่งตอนนี้มีการส่งและจะต้องไปถึงศาลแน่ๆเนี่ยให้เสร็จก่อน
อืม ครับ อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ ก็มีอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าตำแหน่งกระทรวงมหาดไทยมันเป็นตำแหน่งใหญ่
มันต้องบริหารงานมันต้องทำงานเป็นตำแหน่งที่ต้องทำงานชัดเจนครับ
อาจจะถึงไฟบังคับที่บอกว่านายกอาจจะไม่มีทางเลือกอาจต้องปรับ
ครับอืม อืม
ซึ่งถ้าต้องปรับเนี่ยเยอะแน่
ครับ
คือเท่าที่มีการนับรวมตำแหน่งพรรคร่วมเนี่ยเขาก็มีการแสดงความจำนงไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
เขาก็พร้อมแล้ว
มีอยู่
ครับ
สามสี่ตำแหน่งพรรคร่วม
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเพื่อไทยเองเนี่ยนับไปนับมาเนี่ยก็
ครับ
ห้าหก ตำแหน่ง
ครับแล้วคุณตู่เองนะครับคุณตู่จตุพรเองซึ่งเพิ่งถูกศาลตัดสินว่าผิดไปหมาดๆเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ
ยังเข้ามาได้เพราะว่ายังไม่ได้เป็นคำตัดสินที่สุดคือยังไม่ถึงศาลฎีกา
เข้ามาได้ครับ อืม ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็ต้องจับตาดูค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากคุณยงยุทธลาออกแล้วเนี่ยปีกลองเรื่องการปรับครม.ที่บอกว่าจะดังขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงและสุดท้ายนายกยิ่งลักษณ์จะตัดสินใจปรับครม.ในระยะใกล้นี้หรือเปล่าค่ะ